แล้วมันไม่ต้องยุ่ง
ไม่มีทำไง
ไม่มันมีสีครบไงแต่ทีเนี้ยมันต้อง test speed ก่อน speed กับมอเตอร์เอากี่ชุดอะเอากี่ชุด
อันนี้ไม่
ไม่รู้
ครับพี่กากบาท
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้เรามา train นักเรียนนะครับ
ที่ไหนครับ
โรงเรียนโพธิสัมพันธ์ครับ
อ่า
อาคาร 6 ชั้น 2 ครับ
ครับวันนี้เราสอนอะไรบ้างครับ
วันนี้เราสอน ทักษะเบื้องต้นให้รู้จักอุปกรณ์ทักษะเบื้องต้น
อ่า
การออกแบบการประกอบ ก็พวก การฝึกบิน simulator
อ่า
เราก็
โอเค อันนี้กำลังทำอะไรครับเนี่ย
ตอนนี้ทำ speed ครับ speed เชื่อมปลั๊กดีนฮะ แล้วปลั๊กกล้วย
อ่า
ชุดมอเตอร์ อันนี้ทำไปหลายชุดแล้วนะครับ เดี๋ยวให้นักศึกษาเข้าไปลองดูประกอบดูนะครับ
โอเค มาต่อครับ อันนี้แผนกทำลำตัวครับโดยพี่ศักดิ์กับพี่หน่อยครับ กำลังประกอบเลย
ทีมไหนอะ เอาเฉพาะใบได้ไหมลูก
พุ่งพยายามให้หัวมันเชิดไปนิดนึงประมาณสัก
เล็กเล็กใบคัตเตอร์อยู่ไหน เอาใบไปแจกเด็กเร็วไม่ต้องเอาตัวก็ได้
ตัวอยู่ไม่ใบ
นี่ไงใบคัตเตอร์เนี่ย
คืออย่างเรื่องการเด็ก
กระดาษกาวพันปลายไปข้าง
พลังยาง พลังยางบารมี
กัน
เขาได้ที่หนึ่ง
กระดาษกาวพัน
ตัวนี้ก็อยู่ข้างในหมดนะ อยู่นอกนี่นะ อยู่ข้างในนี่ไง
ใช้วิทยากรทำให้เหรอบุ๊กแก ใช้ครูทำให้แก ใส่ไม่ดีบุ๊ก
ตอนนี้อาจารย์สอนอะไรครับอาจารย์ครับ อาจารย์สอนอะไรครับ
ติดประกอบของเครื่องบินตัด ลำตัวครับ
ทำได้กี่ลำแล้วครับ
วันนี้คาดว่าได้หนึ่งลำครับ
หนึ่งลำ <laughs> ต้องการกี่ลำครับ
โครงการก็อยู่ประมาณ15 ลำครับ
15 ลำ <laughs> โอ้ยจะทันไหมเนี่ย ชุดนี้สอน simulator ครับ
แย่งเด็กเล่นแล้วครับ
นั่นแหละครับร่วงไปแล้วครับ ยังมีอะไรอยู่เปลี่ยนเถอะน้อง
ลองเปลี่ยนดู
เปลี่ยนเถอะน้องเปลี่ยนเถอะน้อง เฮ้ยมันจะตาที่อยู่ใจเย็น
อุ้ยกว่าเด็กจะมาประกอบอย่างนี้ แทนปีกแทนหางอีก อันนี้ต้องได้อย่างนี้เลยเหรอ
ก็ คุมขึ้นไปนิดนึง ปล่อยธรรมดา
อ๋อ
นี่ลูกพี่ใหญ่แล้วครับลูกพี่ใหญ่
ปีใหญ่ ลง YouTube ใช่ไหมเนี่ย เอาดูนะ
นี่แหละ อันนี้ช่างเทคนิคต้องทำหรือว่าตัว เด็กลำตัวนี่ทำ
ใครทำก็ได้
อันนี้คือ มันต้องช่วยกันทำนะเนี่ย เพราะกว่าจะได้ลำหนึ่ง อุ้ยถ้าเกิดประกอบแล้วมันไม่สมดุลละพี่
ถ้าทำแบบนี้ได้แน่นอน
มันก็จะบังคับไม่ได้เลยใช่ไหม ตายแล้ว นี่พี่ดุ๊กครูโจหวังที่หนึ่งของสหะเลยนะคะก่อนสีชังศรีราชาบางละมุงสัตหีบเราต้องได้เป็นที่หนึ่ง
นี่
ของสหะ
นี
ถ้าไม่ได้ที่หนึ่งจะปรับวิทยากรทุกคน
่ อ้าวงานเข้า
ปรับเลยนะ
งานเข้า
ปรับเลยงานนี้ปรับวิทยากรเลย2 ปีได้แข่ง ฝึกไว้ฝึกไว้เรามีเวลาอีกเยอะเดี๋ยวพี่เขาก็จะแก่ไปเรื่อย เดี๋ยวพี่เบิร์ดม.5 ต่อไปพี่เบิร์ดม.6 ไม่ให้เล่นแล้วแก่แล้ว
อุ้ย
ทีนี้พี่เบิร์ดเล่นได้พี่เบิร์ดม.5
แผนกให้กำลังใจครับ
อยู่
หลับ พอละพอละเดี๋ยวอัพโหลด